I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่อิกกี้กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะผมจะให้ดูแนวทางการเดินเกมของอิกกี้แล้วก็การจ่าย damage ใน teamfight ของอิกกี้ครับอิกกี้เนี่ยจะเล่นให้โกงได้เนี่ยมันต้องเดินเกมเป็นด้วย แล้วก็ damage ใน teamfight เนี่ยต้องจ่ายให้ได้เยอะด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับ อิกกี้เนี่ยหลักๆเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เดินเกมได้ไวครับทุกคนดูนะการเคลียร์ creep ของอิกกี้เนี่ยมันเคลียร์ไวมากลิเลียเนี่ยยังเคลียร์ creep ไม่เสร็จเลยเราเคลียร์เสร็จแล้ว การที่เราเคลียร์ creep ไวได้แบบนี้เราเลือกเดินได้ก่อนครับเลนที่เราควรจะต้องไปทำเนี่ยคือเลน offlane มันจะทำง่ายสุดทุกคนเห็นไหมฟอร์เรนเนี่ยมาเล่นกลางเลนอย่างเงี้ยเราก็จี้เขาง่ายๆเลย ต่อให้เขา flick เนี่ยเขาก็จะไม่รอดอยู่ดีนะครับผมก็ได้ first blood มา ง่ายมากนะครับ แต่ว่าอันดับแรกต้องเคลียร์ creep ให้ไวก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราจะเดิน offlane เรายึดพุ่มซ้ายเลย อย่างตอนแรกที่ผมยึดพุ่มซ้ายนะ พอเคลียร์เสร็จเราจะวิ่งได้ไวเลยนะครับ ตรงเนี้ยลิเลียเนี่ยเขาจ่าย stun ไปแล้ว เราก็เล่นสุดแบบนี้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดฝั่งโน้นเนี่ยไม่มี stun เนี่ยมันจะไม่มี skill อะไรมาหยุดการโยนบอลของเรานะครับ โอ้ย flick เล่นเลยนะครับ แต่เสียดายครับ ผมผลักหลบซิปเนาะ โอเคผมต้องถอยก่อน โอ้โห อุ้ยเกือบตายอยู่ครับ ปั๊บเลยนะครับ เฮ้ย โอเค เราเวล4ไหมเวลเกือบ4ครับเกือบ4อยู่ ทันอยู่ครับมังกรขึ้นเวลก็น่าจะ4พอดีครับ ตอนนี้เราเลเวล4แล้วนะครับผมและเราจะได้เล่น fight แล้วทุกคนดูนะเวลา fight เนี่ย Iggy พยายามจ่าย skill ใส่พวกตัวที่จะเข้ามา แย่งเพื่อนเราครับพยายามโซนด้วย skill ประมาณนี้ โอเคเห็นไหมให้เตะเข้ามาไม่ได้นะเพราะว่าเขาติดเราหยานจะเข้ามาเราก็จ่าย skill 1กักหยานเอาไว้ไม่ให้หยานเข้ามาง่ายๆนะครับผมนี่แหละหลักๆเลย Iggy นะครับผม teamfight เก่งเดินเกมโหดนะครับ ฮายาเข้าเลนไม่ได้นะถ้าเกิดฮายาจะเข้ามาเนี่ย จะต้องโดนเราโซนแล้วก็โดนแวนอีก เรามีโอกาสได้ป้อมนี้เลยนะลิเลีย stun แล้วครับตรงนี้เราเล่นได้เลยนะครับผมที่ ulti ครับ โอเคเขาหลบทุกคน ว่าสวยแล้วนะครับ เราเลือดเต็มครับเราเล่นต่อครับตรงเนี้ยคือเราได้ป้อมล่างแน่นอนนะครับถ้าเกิด creep เข้า เพราะว่าลิเลียเจ็บครับและฮายาไปกลางมา ซึ่ง เขาเคลียร์ได้ไหมแต่เอนเดดนี่ก็เป็นตัวที่เคลียร์ creep ได้ไวอยู่นะทุกคนดูนะผมจ่าย damage ใส่ตัว damage เขาเลยนะครับให้เขาเนี่ยเข้ามากัน creep ยากๆเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็ได้ป้อมแล้วนะครับผม โฟกัสให้ถูกนะครับผม Iggy เป็นตัวที่ไล่โหดมากนะครับพอเวลามี fight กันก็ทำอย่างที่ผมทำได้เลยนะ พยายามโฟกัส ฮีโร่ก่อน โอเคเขา ulti เนาะ skill ผมหมดนะครับ เราเคลียร์ creep แล้วเนี่ยเราก็เดินเลยนะครับผม เจอหยานนะครับ ฟอร์เรน เล่นก่อนได้นะครับผมเขายังฝืนลำอยู่แบบนี้ ulti เราจะมานะ สวยครับ ulti ดอกนี้คือโยนไปก็ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เลยจะไม่โยนนะเก็บ ulti ไว้โยนตอนที่สำคัญสำคัญหน่อยนะครับ ว่า ulti ต้นเกมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ โยนแล้วต้องได้ fight หรือว่าโยนแล้วเนี่ยต้องได้ assist หรือได้ค่านะครับ อย่างนี้เราโยน ulti เติม damage ไปได้เลยนะครับผม ulti ผมลอยช้าไปหน่อยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เคลียร์บนเลยครับเพราะว่าเลนบนมันไม่มีคนเคลียร์ละ แต่ว่าตัวเราเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแวนการ์ดเท่าไหร่นะเพราะว่าแวนการ์ดมันถึกครับ แอนเดดคนนี้นี่เขาพยายามจี้เราดีเหมือนกันนะ
ถูกโจมตี
ผมจะไม่ออกไปนะเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเขายังอยู่ทางซ้ายอยู่ เรารอช่วยแวนเคลียร์ creep ก็ได้นะครับ ระวังฟอร์เรนนะน่าจะยังอยู่ไหมยังอยู่ครับผม เราเคลียร์ creep wave นี้เสร็จแต่เรากลับก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องฝืนอยู่ โอ้แต่ว่ามันเล่นลึกขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วปะ ตายครับสวยสวย creep กลางกำลังจะชนนะถ้าดูจาก minimap ถ้าดูแล้วว่ามันจะไม่มี fight ต่อเงี้ยเพื่อนเราถอยแล้วเนี่ยก็เคลียร์กลางครับเคลียร์กลางเพื่อดึงฝั่งตรงข้ามให้เขามากลางทุกคน อันนี้ก็เป็นการอ่าน wave creep นะครับผม
กำลังไปช่วย
เดินเติมบนได้นะ ลิเลียใช้หมดแล้วครับ ตายครับผม แล้วก็ ulti ของอิกกี้เนี่ย มันโยนได้ไกลแล้วก็กว้างนะครับซึ่งมันมีโอกาสโดนเยอะมากๆฮายานะ ติดหยานเอาไปก่อนครับเรา flick เอาชัวร์ โอเคเราไม่มี skill อะไรไปช่วยเพื่อนเราเนาะอิกกี้มันไม่ใช่แบบ มีซีซีไปช่วยเพื่อนขนาดนั้นครับถ้าเกิดถอยออกมาได้ก็ถอยออกมาก่อนครับเพื่อเล่นระยะเนาะ อิกกี้เนี่ยคือที่มันเดินเกมได้โหดก็เนื่องจากมา ulti มันมี ulti ที่ไกลด้วยนะ เรายังเดินไม่ถึงเลนเลยเราสามารถจ่าย skill มาได้แล้วอ่ะทุกคน โอ้อย่างนี้คือ ถ้าเกิดฮายาแบบ กระโดดช้ากว่านี้นิดนึงนะน่าจะโดนผมขัดครับตอนที่เขากำลังจะกระโดด ว่า skill 2แล้วเนี่ยมันจะผลักศัตรูด้วยแล้วก็มี stun นิดนึงนะครับ ก็ไว้ผลักฮายาได้อยู่ครับ แอลซ้ายมีคนนะต้องระวังนะครับ ทำไมถึงรู้เพราะว่าเราดู minimap อยู่ตลอดเวลานะครับผม แอลซ้ายมีอีกแล้ว แอนเน็ตคนนี้นี่ก็พยายามโป๊กเลือดดีเหมือนกันนะ ไปคลิปก่อนก็ได้ครับแล้วก็เคลียร์คนด้วยเลยสวยงามมูลาด เอซิปอมสวยนะ เวลาที่มีตัวโล่งๆแบบนี้เราก็พยายามโยน skill ใส่เพื่อนนะ ว่ายังไงเขาจะพยายามตีเพื่อนเราใช่ไหม เราก็แค่โยนใส่เพื่อนอ่ะเขาพยายามตีเขาก็จะเจ็บจากเราด้วยนะครับ เกมเนี้ยผมไม่ได้เล่นตัดเลือดนะเพราะว่ารูปเกมเราเนี่ยค่อนข้างนำอยู่ ผมจะเล่น item damage นะครับแล้วฟอร์เรนเนี่ยก็ไม่ได้ของเยอะขนาดนั้นนะ ผมก็เลยไม่ใช้ตัดเลือดนะครับในเกมนี้ใช้ damage ในการเข้าสู้แทนนะครับ คือฟอร์เรนเนี่ย ที่ถ้าเกิดฟอร์เรนจนแบบนี้นะเข้า fight ทีก็เจ็บแล้ว โยน ulti แบบคุ้มๆครับโดน2ลิเลีย poke มา ผมไล่ได้นะลิเลีย stun แล้วอ่ะ เขาเจ็บอยู่นะ ก็ไม่เจ็บหรอกแต่ว่าเลือดไม่ได้พร้อมเล่น พยายามโยน skill เคลียร์พุ่มไปครับ เนี่ยเคลียร์ไปเคลียร์ไปไล่คนนะครับ โดนเช็คเรื่อยๆนะ โอ้โดนแย่งว่ะทุกคน ไม่ได้แอนเน็ตด้วยนะเขา พลิกออกไป ฟอร์เรนครับ น่าจะตายแล้วเนี่ยฟอร์เรนเนี่ยโอ้ยังหนีได้ว่ะแต่ผมมี ulti ไงเรียบร้อย ulti แล้วไกลเวอร์จัด อันนี้ เรียบร้อยครับสวย เห็น damage ใน teamfight ไหมเราจ่าย damage เยอะมากนะใน teamfight อ่ะ นี่แหละทีมที่มี Iggy อ่ะทีมมันจะไม่ขาด damage ถ้าเกิด คนที่เล่น Iggy อ่ะคือจ่าย damage ถูกอ่ะ ยังไงทีมก็ได้เปรียบครับเพราะว่า damage จาก Iggy อ่ะมันมาเรื่อยๆถึงมันอาจจะไม่ได้แบบ burst ตุ้มตามเหมือนลิเลียแต่ว่า damage มันมาเรื่อยๆไง skill หนึ่งของมันเนี่ยลอยเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยคือเจ็บมากนะ โดนลูกหนึ่งเนี่ยอ่ะโยนใส่ creep เนี่ยลูกละ900เกือบ 1,000 อ่ะ โยนใส่ฮีโร่เดี๋ยวผมลองดู damage ให้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็ skill หนึ่งไม่ใช่ skill ulti ของเราเนี่ยพยายามโยนเปิด fight แบบนี้ได้นะเพราะว่าเราจะเอาป้อมไง เราจะเอาป้อมเนี่ยเราก็ ulti กดดันไปก่อนลูกหนึ่งได้นะครับถ้าเกิดเรามี2ลูกแบบนี้ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเคลียร์ creep ได้แล้วดูเหมือนว่าเพื่อนเนี่ยจะไม่เอาป้อมต่อผมก็เลยจะไม่โยน ulti นะครับ ตูม ลูกเดียวครับเอาไปคนละครึ่งหลอดฟอร์เรนก็ครึ่งหลอดครับ ที่มันแรงเนี่ยมันแรงมาจากซิปลิงก์ด้วยนะเพราะว่า damage มันจะแชร์กันครับ เคลียร์ creep ก็ง่ายทุกคนดูดิเห็นไหมพยายามดัน creep เข้ามาเจอเรา คนเดียวเนี่ยเราก็เคลียร์ creep ได้ทั้ง wave แล้วนะ ตูมโอ้ เจ็บนะ ได้ครับ ถอยมาก่อนครับ แล้วก็โยน skill ใส่ตายครับ พอเล่นเห็นไหมคือไม่ได้หนาเลยบางทีเนี่ยการที่เราเลือก item เนี่ยก็มีผลกับเกมนะถ้าเกิดเราเลือกตัดเลือดอะ damage เราอาจจะไม่ได้แรงเท่าเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้รวยขนาดนั้นแล้วฟอร์เรนรวยเนี่ยมันก็ควรจะมีตัดเลือดอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเจอฟอร์เรนไม่ต้องออกตัดเลือดนะมันดูเป็นเคสไปตามเกมไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเล่น Iggy ครับถ้าเกิดเล่นได้ประมาณเนี่ย คือคุณก็จะเป็น Iggy ที่จริงใจให้กับทีมได้แล้วนะครับ พยายามแบบอย่าแหลมอย่าตายง่ายอะทุกคนยืนในระยะ skill ของเราอ่ะผมว่ามันก็เล่นได้นะ ยืนในระยะ skill ของเราคอยจ่าย damage เติมเพื่อนเรื่อยๆแบบเนี้ย แล้วก็จะคุ้มที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเขายืนออกันเยอะๆเนี่ยแล้วโยน ulti ไปเนี่ยอันนี้จะคุ้มมากว่า ulti เรามันกว้างไงถ้าศัตรูยืนออกันแล้วแบบมันจะมี fight ก็โยนได้เลยนะ โยนเปิดไปเลย เรียบร้อยครับฮายาจะเข้ามา เจ็บนะ ดูเลือดฮายาดิครึ่งหลอดไปแล้วนะ อิกกี้ที่รวยอ่ะคือมันโคตรจะบูลลี่อ่ะบูลลี่ฝั่งตรงข้ามมากๆเจอมูลาเจออิกกี้ poke เรื่อยๆแบบนี้ทุกคนกันป้อมไม่ได้นะ มันเป็นตัวหนึ่งที่ไล่คนออกจากป้อมได้ดีอ่ะ ดีด skill 2ครับ ฟอร์เรนต้องถอยแล้วสับเข้าไปอีกตอนนี้ฟอร์เรนครึ่งหลอดไปละต้องกลับไปเติมเลือดแล้วนะ เห็นไหมทุกคนเห็นความปั่นป่วนไหม คือเขาเจ็บเขาก็ต้องกลับไปเติมเลือดอ่ะเขาก็ไม่พร้อมที่จะกัน ตูมลิเลียครึ่งหลอด เอาฮายามาแบบนี้ก็ แต่ฟอร์เรนมานะ ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น เพราะว่าเพื่อน warp เพื่อนถอยแล้วนะครับแล้วมันไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อแล้วเนาะ เราได้ป้อมมาแล้วครับก็ไม่ต้องฝืนครับ เล่นแค่เอา object พอนะครับผม ค่อยๆบีบเอาป้อมไปเรื่อยๆนะครับ แวนอิกกี้นี่เป็นคู่ที่เก่งมากนะครับผม เพราะว่าแวนอ่ะมันต้องการเพื่อนที่เล่นต้นเกมครับและอิกกี้มันสามารถเล่นต้นเกมกับแวนได้นะครับมันก็จะไล่เอาป้อมไปเรื่อยๆได้นะครับผม ติไปเลยครับเอาแบบโดนฮายาเนี่ยคือถ้าโดนฮายาเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุ้มมากเพราะว่าฮายาเนี่ยมันฟื้นเลือดตัวเองยากครับผมต่อให้มันมีทารอนดูดเลือดก็จริงนะครับแต่ว่าฮายาเนี่ยมันจะมี damage จริงด้วย พอ damage จริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ดูดเลือดนะ damage จริงของฮายามันจะไม่เหมือน carry ตัวอื่นที่ดูดเลือดแรงๆอ่ะแต่ว่าฮายาไม่ได้ดูดเลือดแรงขนาดนั้นนะครับผม โยนใส่ลิเลียก็ได้แต่ว่าลิเลียเนี่ยมันจะชอบมี skill กระโดดฮายาก็มี skill กระโดดทุกคน เราต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill หลบแล้วหรือยังถ้าใช้หลบแล้วเนี่ยก็โยน ulti เกิด fight ไปได้เลยนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฝั่งนู้นเนี่ยปล่อย dark ที่เลนบนนะ ถ้าเกิดแบบฝั่งตรงข้ามปล่อย dark ไปแล้วผมแนะนำว่าให้ช่วยกันเคลียร์ dark ก่อนนะครับผมเคลียร์ dark เคลียร์ vanguard ก่อนนะ แต่นี่คือเกมเรา chill ไงแวนมันสามารถมายิงมังกรได้แบบ chill ๆเลยอ่ะเพราะว่าคือเราคุม map ได้ฝั่งตรงข้ามคือออกมาก็ โดน damage จากเราอ่ะ ถ้าเขาออกมาเขาก็โดนเราไล่นะครับ พอเลนอุ้ยโอเค อุ้ยหยาน ใจเย็นนะใจเย็นนะเขาจะบีบเราเล่นนะ เนี่ยโยน skill ไปใส่เพื่อนเราไอ้พวกตัวที่เข้ามาล้วงคือต้องถอยหมดนะ ถอยหมดเลยครับเจออิกกี้โซน damage เข้าไปเจ็บหมดอะดูดิ เป็นไง นี่แหละความโหดของอิกกี้ครับไล่ต่อได้เลยครับผม โดนฮายาตายด้วยนะครับผมแล้วตรงนี้ผมต่อเลย ผมมี flick นะ ผมไปสุดอยู่แล้วครับผมไปสุดอยู่แล้วครับผมมีตัวแข็งครับ แล้วรอดด้วยเป็นไง triple kill อิกกี้ที่รวยอ่ะคือฝั่งตรงข้ามมันจะไม่ชอบมากๆเลย เข้ามาล้วงเองเจ็บเองอ่ะ หยานนี่คือวิ่งคนแรกนะ ที่เข้ามา ดูหยานเนี่ยดูดิ <laughs> จริงๆครับผมเกมนี้ เล่นง่ายไหมอิกกี้อ่ะถ้าเกิดคุณอ่านกระแส wave เป็นคุณเดินเกมเป็น แล้วก็ damage ใน teamfight อ่ะคุณรู้ว่าคุณควรจะต้องจ่ายใส่ตัวไหนอ่ะ อิกกี้จะเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับผม จะถามว่า มันเล่นได้ทุกเกมไหม มันก็เล่นได้ทุกเกมนะ แต่มันอาจจะมีบางเกมที่เล่นยากๆ อย่างเช่น เจอ roam เป็นพวก ตัวที่เข้าล้วงเราไวๆ อย่างเช่นลิกเตอร์อย่างเงี้ย ลิกเตอร์หรือว่าลัมเบอร์อะลัมเบอร์เนี่ย Iggy ก็จะไม่ค่อยชอบเพราะว่าลัมเบอร์เนี่ย มันจะกระโดดมาตบเราได้เนาะมันก็จะขัดระเบิดเรานะครับโอ้แล้วดู damage ผมดิ 42%เกมที่เราได้ฟรีได้รวยนะครับผมมันก็จะเป็น เกมที่เราได้จ่าย damage เยอะมากเมื่อเราเล่น Iggy นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางการเล่น Iggy ครับเล่นยังไงให้เก่งให้โกงนะครับผมก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ